นะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะครับ one hundred forty pound From the blue corner representing from Thailand เพชรศิลา ลูกนเรศวร From the red corner representing from Thailand เพชรชินราช ต.ยืนยง กรรมการผู้ทำหน้าที่ชี้ขาดบนเวทีจ่าสิบตรีกฤษดาพลเตอร์
พี่แบน
อ่าชุดการแสดงขอขยับไปเป็นคู่ที่เก้าด้วยนะครับ พอดีมีปัญหานิดหน่อยต้องเปลี่ยนตัวแสดงครับเด็กเด็กเป็นลม
อ๋อได้ไปลงได้
อ่ะได้ ขอบคุณมากครับอาจารย์
อ่ะ
ได้ครับ
เนี่ยคะแนนคู่ที่ผ่านมาครับ หลังจาก หมดไปผ่านไปสองยกครับแล้วก็โดนน็อกยกสาม คู่นี้เป็นคู่ที่แปดของรายการครับเพชรตัดเพชรครับแดงเพชรชินราช ต.ยืนยงวัยสิบเก้าปีจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เนี่ยอยู่ตำบลหนองย่างทอยครับ บ้านเดียวกับสด
การแสดง
ลูกหนองย่างทอย
จบคู่ที่เก้านะ
ส่วนน้ำเงินเพชรศิลาลูกนเรศวรอายุเท่ากันครับสิบเก้าปีจากอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมอยู่ที่ลูกนเรศวรอยู่ที่ขามทะเลสอครับ
อืม
เมื่อเช้าเพชรชินราชมาหนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
เพชรศิลามาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด
อ่าเขาขยับขอเป็นหลังคู่เก้า ที่เขามาบอก
คู่นี้อยู่ในชุดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท ก็เราจะจัดมวย ทุกวันเสาร์ครับพบกันเป็นประจำ
ใช่แล้วนะครับ
และก็จะหามวยที่เคลื่อนไหวอยู่ในการจัดของผู้พันจีนะพี่แบน
อ่าฮะ
เข้าไปในอยู่ในอันดับของสนามมวย LUMPINEE
ครับ
ตั้งแต่รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ขึ้นไป ฮะ
อืมเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังหามวยเพื่อที่จะเข้าอันดับ ครับ เพราะว่าหลังจากที่ ค่ายมวยต่างๆเขาทราบว่า LUMPINEE มีการจัดประจำทุกวันเสาร์เนี่ยเขาก็จะส่งมวยมาชก
ฮะ อ่านั่นแหละครับ
มวยจะมามวยจะเข้ามาครับ
ครับ
มวยมีเยอะครับ
อ่านะครับก่อนที่มวยจะทำการแข่งขันนะครับก็เป็นประจำนะครับว่าทางกรรมการผู้ห้ามบนเวทีไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับจะเป็นการทำความเข้าใจกับนักมวยขั้นตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมีการเช็คถึงเรื่องของความพร้อมอย่างเช่นเรื่องของฟันยางมีหรือเปล่ากระจับเป็นยังไงต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ และถ้าหากว่าทาน้ำมันมากจนเกินไปตัวนี้มันแผลบเลยอันนี้ต้องเช็ดออกนะฮะ
เช็ดเช็ด
ต้องเช็ดนะครับ
ฮะ กรรมการมีผ้าส่วนตัวเช็ดเนี่ยเช็ดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมละ
นี่นะครับ เช็ดนวมอย่างเงี้ยนะอ่าเผื่อแบบพี่เลี้ยงไปมีแบบเรื่องของ
เช็ดละเช็ดละ ครับ
สารเหยไงให้มันเย็นๆให้สดชื่นนะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ ครับ
ยกที่หนึ่งครับเริ่มขึ้นแล้วครับ
คู่นี้ห้ายกครับห้ายกชกสามพักสอง
น่านะครับ ฝ่ายแดงเพชรชินราชฝ่ายน้ำเงินเพชรศิลาเพชรไหนจะแน่กว่ากันครับเพชรตัดเพชรครับเพชรคู่นี้
ครับ แดงจากสีเทพ เพชรบูรณ์ครับ น้ำเงินจากด่านขุนทดนครราชสีมา
โอ้โห
โอ้โห
กลางคอครับแหมมันลูกเมื่อสักครู่นี้เพชรชินราช เกือบไปครับเกือบไปครับเพชรศิลา
เพชรบูรณ์นี่ ถือว่าเป็นจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ
อืม
เหนือตอนล่าง โคราชก็อีสาน ภาคอีสาน สองจังหวัดนี้มีลพบุรีขั้นกลางพี่แบนอ่าสองจังหวัดเนี้ย ครับ
เอาครับแทงครับเมื่อสักครู่นี้เอา แยกแล้วครับแยกแล้วเอาว่ากันต่อ
แดงนี่ถือว่าเป็นค่ายพี่ค่ายน้องกับอชัยบาดาล
ดูเนี่ย อ่า
ของอาจารย์มานพอ่ะพี่แบน
ครับ
เนี่ยนี่นี่เป็นค่ายน้องค่ายน้อง อาจารย์มานพชัยบาดาลสมัยก่อนมีสดมีเอกชัยไงพี่แบน
นะนะฮะลูกหนองยังทอยอะไรนะ
นี่แหละ อันนี้แหละนี่เป็นค่ายน้องเขาค่ายพี่ค่ายน้อง
นั่นแหละครับ
เป็นพันธมิตรกัน ครับ
มาคู่นี้ครับดูดูเนื้อดูตัวนักมวยเห็นซิกแพคแล้วเออเนี่ยนะ แสดงว่าผ่านการฟิตซ้อมมาเป็นอย่างหนักเลยฮะ นี่ครับพยายามที่จะเดินออกแข้งเพชรศิลาโดนขวาคอบิดลูกนี้โอ้โห มา เรี่ยวแรงยังดีอยู่ครับเพชรชินราช
วันนี้มวยห้ายกผ่านมาสามคู่นี้ไม่ครบยกทั้งสามคู่เลยนะครับ
เออ
ไม่มีคู่ไหนสู้กันครบห้ายกครับ ดูคู่นี้จะเป็นยังไง เดินครับทางด้านเพชรศิลา เพชรศิลาก็ตั้งรับ โอ้โหแทงสวนไปดอกนี้เอาแล้วครับโอ้ยฟันศอกอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลย จบข่าวเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ยพี่แบน
โอ้โห อย่างดูเลยครับเพชรชินราช แม่ นะครับทีมแพทย์วันนี้นี่ทำงานหนักเลยครับ โอ้โห หลายคู่ต่อเนื่องเลยครับตอนนี้นักมวย ฟื้นแล้วครับลุกขึ้นมาแล้ว นี่ครับเพชรชินราชก็ไปขอโทษขอโพยครับเพชรศิลา โอ้โหนี่ครับ บนเวทีนี่หนักนิดเบาหน่อยครับว่าเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ ผู้ชนะ Red Corner เพชรชินราช ต.ยืนยง นี่ครับ โอ้โหวันนี้ถือว่าทำผลงานเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับเพชรชินราช นี่ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับภาพช้าโดนอะไรครับเพชรศิลาโดนอะไรนี่ครับโดนหันล่างไปก่อน นี่ฮะ ฟันศอกจึกเข้าไปครับโอ้โห
ก่อนโดนศอกก็เจ็บ